วัยรุ่นยูไนเต็ดยิงอีกแล้วครับลูกนี้ไม่เข้ามือประตูนี่หนามากครับ บังไฟประสาทขึ้นมาแล้วสองคนโอ้โหยิงเลยซุปเออซาเลียโอ้ยสามสองครั้งแล้วมันเข้าครับมือประตูเหนียวจริงๆครับ วัยรุ่นยูไนเต็ดได้บอลมาอีกแล้วกลางสนามอ้าวบังไฟประสาทบังไฟประสาทเลี้ยงขึ้นมาเบอร์8โอ้โดนแย่งไปแล้วครับ โดนแย่งไป วัยรุ่นยูไนเต็ด เตะอัดครับ จ่ายบอลอีกจ่ายขึ้นมาบังไฟประสาทได้บอล วัยรุ่นยูไนเต็ดแย่งคืนมาโอ้โหทำบอลออกเองซะงั้น บังไฟประสาทครับกลางสนาม ส่งให้เพื่อนเบอร์11เบอร์11ยิงเลยครับลูกนี้โอ้ย โดดเอาท่าเสื้อเมื่อประตูได้เฮ็ดหยังนะเลยโดดเอาเสื้อนะลูกนี่ วัยรุ่นยูไนเต็ดได้บอลครับส่งขึ้นหลังมา เล่นกันสองคนกับกัปตันทีม ส่งขึ้นไป เปิดมากโอ้ย เล่นไม่ไหวแล้วมัวเมียแล้วท่านนะ บังไฟประสาทเพื่อนบอกว่าเอาหน่อยเอาหน่อย จะเอาไข่ไปต้มแล้วไข่ยังไม่แตกเลยว่างี้ ตอนนี้ลูกละ2,000ก็ยิ่งไม่ได้ครับท่านนะ เมียแย่แล้ว ไปแล้ววัยรุ่นยูไนเต็ดเอ้ยออกข้างครับ วัยรุ่นยูไนเต็ดได้บอลครับ ส่งขึ้นหลังไหมเพื่อนครับ กัปตันทีม ถ่ายมาลูกนี้ เสื้อสวยครับใครอยากได้ก็สั่งได้นะครับที่อิตาเลียนไทยนะครับเสื้อวัยรุ่นยูไนเต็ดนะครับ
ไอ้บอลบอลบอล
ตัวละ90 บาทนะครับแต่ต้องไปทำงานที่อิตาเลียนไทยถึงจะได้มานะครับ ไม่ได้มาฟรีๆนะครับ วัยรุ่นใจไปติด บังไฟประสาทบังไฟประสาทมาลูกนี้เบอร์9เบอร์9เลี้ยงแต่งลูกนี้ ติดบล็อกครับลูกนี้เบอร์9ลูกละพันครับอัดฉีดมาแล้วลูกละพันครับ บังไฟประสาทได้บอลครับเบอร์9จ่ายไปเพื่อนโอ้โหจ่ายไปกลางประตู วัยรุ่นยูไนเต็ดสกัดได้จ่ายคืนมา วัยรุ่นยูไนเต็ดได้บอลยิงโอ้ยกลับตัวยิงลูกนี้ครับ ออกข้างประตูไป บังไฟประสาทตัวนี้ยังไม่ได้สักประตูเลยครับ วัยรุ่นยูไนเต็ดได้บอลมากลางสนามยิงอีกแล้วโอ้ย super save ยิงซ้ำอีกโอ้ยลูกนี้เอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่6-0หมดเวลาการแข่งขันด้วยครับโอ้ย โอ้5 ประตู
ครับ อืม
วัยรุ่นยูไนเต็ดเอาชนะ
เป็นไงครับ
บั้งไฟประสาทไป5
เบิ่งกองเชียร์กองเชียร์เนี่ยนะครับ กองเชียร์เนี่ยนะครับกองเชียร์
ครับคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับ
เป็นไงครับโค้ช
ยังเยี่ยมเลย
ลักขึ้น
ยิงได้หาประตู
ในโปงแม่
คอมันมาครับ
แม่น
ลักขึ้นในโปงแม่
อ่า
เจอครับสายปลาครับสายปลา
ก็แบบใช้ ทีมอันนี้
ลักขึ้นในกับโปงแม่ว่าเจอกับสายปลาครับ
ต่อไปเขาเจอทีมนี้
อยากโง่เนี่ยไป
เจอต่อคู่นี้
ตั้งอันทีมนี่แม่ลักขึ้นในโปงแม่เนี่ย
บอกท็อปปิดเลยนะครับท็อปปิดเลย มันหาท็อปปิดเลย
เป็นไงบ้าง
โอ้สุดยอดไอ้ มวนขนาด
มวนมวน
ลักขึ้นในกับโปงแม่
ตึงมวน
เจอกับสายป่านะครับ คู่ต่อไป ตอนนี้ทีมสายป่าลงสกอร์แล้ว4 คนนะ ลงสกอร์
ครับ
สายป่าครับ
ครับ
ครับเรื่องคู่ต่อไปครับ เมื่อยอยู่ตอนนี้ เป็นเดือนของผม เจ๊คู่ไปเมื่อไหร่
เตะคู่นึงครับโอ้ยแพ้เขาเจ้า ครับกองเชียร์แน่นหนาครับ
เริ่มหาตั้งออกขออยู่แน่แล้วนะ
เอากันแค่นี้